อร่อยไหมคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ยายเฟื่องมาเฝ้าหลานที่โรงพยาบาลค่ะ
อร่อย อร่อยมาก
นี่เราก็บรรดาแม่ๆก็มานั่ง
ยาแล้ว
ทานข้าวกันค่ะทุกคน มากินข้าวด้วยกันจ้า อันนี้ปอเปี๊ยะสดของยายจ้า ยายชอบกินปอเปี๊ยะสด มากินด้วยกันจ้า มากินข้าวยายเฟื่องจ้ะ ตอนนี้หลานยายก็อาการเริ่มดีขึ้นแล้วจ้า น้องปันปัน อาการเริ่ม แผลเริ่มแห้งแล้วจ้ะ มากินด้วยกันนะจ้าทุกคนจ๋า ช่วยเป็นกำลังใจให้ยายเฟื่องด้วยจ้า ยายเฟื่องได้มาพัก อยู่บ้านพัก บ้านแม็กจ้ะ บ้านพักญาติ มาจ้า มากินด้วยกันกับยาย อร่อยจ้ะ ยายไปเฝ้าหลานไม่ได้จ้ะ ยายต้องมาพักอยู่บ้านพักญาติ อยู่ชั้น6จ้ะทุกคน สะดวกสบายจ้า อบอุ่น เป็นกันเอง ทุกคนดีจ้ะ ทุกคนดีมากเลยจ้ะ กดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ น้องปันปันป่วยจ้า น้องปันปันป่วยเป็นตุ่มน้ำพองจ้ะ ตามมือตามเท้า คุณหมอเลยส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลเด็กราชวิถีจ้ะ เดี๋ยวน้องปันปันก็หายแล้วจ้า ตอนนี้ยายก็นอนรอน้องปันปันอยู่ค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนมาก ที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ให้ยายค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจากใจค่ะ ยายก็มานอนรอน้องปันปันอยู่ชั้น6ค่ะทุกคนค่ะ ส่วนน้องปันปันแม่น้องเฝ้าจ้ะ เขาให้เฝ้าได้คนเดียวจ้ะทุกคน ยายก็มานอนรอน้องปันปันอยู่บ้านพักของญาติจ้ะ บ้านแม็ก พนักงานทุกคนก็ใจดีมากๆเลยจ้ะ ใจดีดูแลดี